เริ่มขึ้นแล้วนะครับกับ Motor Expo 2025 นะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวอูพารีวิว บนบูธ Mercedes-Benz นะครับ รอบบูธว่ามีรถอะไรมาโชว์กันบ้าง ไปชมกันครับ คันแรกนะครับ GLA 200 Night Edition อันนี้เปิดตัวในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ ตัวนี้มาใหม่พร้อมออปชั่นจัดเต็มนะครับ จากราคา 2,508,000 ถ้าสีนี้เป็นสีพิเศษเพิ่ม 30,000 บาทครับ ตัวนี้นะครับจะได้ ชุดแต่งในแพ็กเกจแล้วก็เบาะตัวใหม่เป็น Artico กับ Micro Cut นะครับข้างในเลย นี่ครับข้างในเบาะก็จะเป็น Artico Micro Cut นะครับ ก็จะสไตล์เดียวกับ GLA 35 นะครับในรถก่อนหน้านี้ พอ GLA 35 ตัวนี้มันจะเป็น เบาะที่เป็นผ้ากำมะหยี่ มันจะออกแบบรับ ตัวเราได้เวลาเข้าโค้งหนักๆครับ ตัวเราจะไม่ได้เอนตามเนาะ แล้วก็ขอบตรงนี้ครับเป็นทริมดำนี่กระจกข้างได้สีดำนะครับ แล้วก็บริเวณขอบกรอบประตูจะได้สีดำหมดเลย ก็บริเวณตรงราวด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวจับก็เป็นสีดำนะครับ ล้อแม็กตัวใหม่ โอเค เดี๋ยวไปรุ่นอื่นต่อครับ ตอนนี้ข้างหลังอู๋เป็นรถไซส์ใหญ่นะครับ เป็นแวนนะครับ ก็ขวามือนะครับเป็น V-Class นะฮะ V 300D ราคาอยู่ที่5,904,000นะครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษเนาะนี่เดี๋ยวพาดูสีนิดนึงครับ5,904,000สีฟ้าสวยมากๆครับ ส่วนซ้ายมือนะครับเป็น Vito นะครับ Vito ก็ยังเป็นรถ 11 ที่นั่งนะครับ ราคาเดิม 3,100,000 บาทครับ แล้วก็แคมเปญที่สุดในงานนะครับ นี่เลย Mercedes-Benz Sprinter คันนี้เป็นแวนคันใหญ่นะครับ รถ 14 ที่นั่งเลยนะ ถ้ารวมข้างหน้าด้วยเบาะหน้านะครับ แล้วก็ภายในนะครับ เป็นรถไซส์ใหญ่ที่ลูกค้าชอบเอาไปแต่งเป็นรถบ้านนะครับ เป็น Sprinter รุ่น Business นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,908,000นะครับ ในงานแน่นอนมีส่วนลด 450,000 บาทนะครับ คันนี้ใครสนใจเอาไปแต่งเป็นรถบ้านได้เลยครับ แล้วก็ยังมีรุ่นตัวยาวอีกนะครับที่ราคา 4,240,000 บาท ส่วนลด 500,000 เลยครับคันนั้น ถัดมาข้างๆครับ คันนี้เป็นรถ MVP นะไซส์รถไซส์ใหญ่ครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 3,000 ซีซี กับ GLS 450D นะฮะตัวนี้เป็นรถ เรียกว่ารถอเนกประสงค์ครอบครัวแล้วกัน แล้วก็สามารถใช้เดินทางไกลนะครับ รถ 7 ที่นั่งมีจอหลัง คันนี้อเนกประสงค์สะดวกสบายนะครับ กับแคมเปญใน Motor Expo นะครับ ส่วนลด 490,000 บาทครับ ถัดมาข้างๆ ก็เป็นรถไซส์ใหญ่นะครับ ในรถ SUV กับ GLE 300D 4MATIC AMG Dynamic คันนี้ตัวท็อปนะครับ ราคา 5,509,000 ฟรีประกันชั้น 1 ครับ ถัดมานะครับเป็น SUV เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นGLC 350e AMG Dynamic นะครับ ในงานราคา 4,108,000 ส่วนลด 490,000 บาทครับ ถัดมาครับ เป็นรถไซส์ซีดานนะครับ แล้วก็เรียกว่า S Class ย่อมๆ ก็คือ E 350e Exclusive นะครับ ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 100 โล คันนี้มาโชว์ในงานดอกเบี้ยพิเศษ 1.79% เท่านั้นครับ อีกหนึ่งรถ flagship ของ Mercedes-Benz นะครับ C 350e AMG Dynamic คันนี้แน่นอนในงานมีแคมเปญ 333 นะครับ เดี๋ยวไว้อูอธิบายให้ฟังมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกนะครับผ่อนเพียง 33,000 บาทต่อเดือนครับ ต่อที่ 2 นะครับ เป็น Easy Care ฟรี 3 ปีนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับลูกค้าเก่า Mercedes-Benz Mobility นะครับ รับฟรีไปเลยส่วนลด 3% ซับดาวน์ก้อนแรกครับ
ข้างหลังอูเป็นรถ E 220D AMG Line นะครับ คันนี้ก็เป็น E-Class รถ flagship นะครับ ตัวที่ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz นะครับ รถเครื่องยนต์ดีเซลแน่นอนประหยัดน้ำมันมากนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,930,000 บาทนะครับ คันนี้วิ่งได้ไกลถึง 18 โลลิตรเลยครับ และข้างๆอูนะครับก็คือรถ flagship ของ Mercedes-Benz ที่ตอนนี้แคมเปญแรงมากครับ E 350e AMG Dynamic คันนี้แคมเปญ 333 นะครับในงาน Motor Expo ครับ
เจ้าคันนี้นะครับมีสีให้เลือกถึง 4 สีนะครับ ไม่ว่าจะดำขาวเทาคันนี้นะครับ และอีกสีหนึ่งคือสีบรอนซ์เงินครับ คันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 100 กิโลนะครับ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี แรงม้ารวมนะครับอยู่ที่ 313 แรงม้านะครับ และแรงบิดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตรครับ พวงมาลัยได้พวงมาลัย multifunction ในสไตล์ของ AMG ครับ จอเป็น 3 จอเลย และตรงกลางเป็นคอนโซลไม้แอชสีดำนะครับ เบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำแท้นะครับ พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางนะครับ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง Burmester ไฟ Ambient Light 64 เฉดสี คันนี้มาครบเลยครับ
Mercedes-Benz S580e AMG Premium นะครับ คันนี้นะครับ ราคา 7,508,000 ในงาน Motor Expo นะครับ ส่วนลด 1 ล้านบาท มาพร้อมกับระบบเลี้ยว 4 ล้อทำให้วงเลี้ยวแคบขึ้น เลี้ยวง่ายครับ แล้วก็ใช้งานคล่องด้วยครับ Top End ในระดับ Ultra Luxury นะครับ นี่เลยครับ Mercedes Maybach S580e นะครับ มาโชว์ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ด้วยครับ คันนี้สี Two Tone นะครับ เป็นสีใหม่นะ ราคาอยู่ที่ 11 ล้าน3แสนบาทเท่านั้นนะครับ
โดยตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 10 ล้าน2แสนบาทนะครับ และสี two-tone จะมี 2 สีนะครับ ตัวนี้ที่เราโชว์อยู่เพิ่มเงิน1ล้าน1แสนบาทครับ พาไปชมภายในกันต่อครับ ก็เหมือน First Class Lounge นะครับ เบาะหลัง 2 ที่นั่งนะครับ ปรับเอนนอนได้เลยนะครับ มาพร้อมหนัง Nappa นะครับ ตรงกลางมีที่วางแก้วแชมเปญครับ
ข้างหลังอูอยู่ในกลุ่มของรถ Mercedes AMG นะครับ เป็นรถ Performance จาก Mercedes นะครับ คันนี้เลยเริ่มต้นที่ไฟฟ้าล้วนนะครับ EQE 53 4MATIC Plus นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,950,000 ในงานส่วนลด 1,60,000 บาทนะครับ เหลือเพียง 4,890,000 ตัวนี้คุ้มมากๆนะครับด้านซ้ายมือของอูนะครับ เป็น CLE 53 นะครับ 4MATIC Plus คันนี้รถสุดฮอตเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มาพร้อมกับสีพิเศษนะครับ สีแดงแต่ว่าไม่ได้มีเพิ่มราคาอะไรกันนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 5,250,000 บาทครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่พามาเลย ต่อกันด้วยรถ SUV นะครับ ตัวนี้อูเคยรีวิวไปแล้วช่วงล่างดีมากๆ แล้วก็เครื่องยนต์ทรงพลังนะครับ Mercedes AMG GLE 53 Hybrid นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,850,000 บาท ถ้าเทียบกับตัวเก่าตัวนี้คุ้มมากๆ แล้วก็สีนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีแดง ตัวสีแดงเนี่ยต้องเพิ่มเงิน 120,000 บาท เป็น 5,970,000 บาทครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นต่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรถ Exotic แล้วนะครับ เป็น Mercedes AMG SL43 นะครับ เป็นเครื่อง 4 สูบนะครับ Handling ดีมาก ใช้งานในเมืองคุ้มนะครับ ในงานเอาสีแดงมาโชว์นะครับ ในกลุ่มของ AMG เนี่ยจะเอาสีแดงมาโชว์ทั้งหมดเลยครับ ข้างหลังอูเป็นรถที่ฮอตมาก ๆ ตอนนี้นะครับ ทุกสื่อเข้ามารุมกันหมดเลยเป็น Mercedes-Benz CLA 250 Plus นะครับ เปิดตัวในงาน Motor Expo 2025 ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในงานเนี่ยยังไม่ได้เปิดราคาแล้วก็เปิดให้จองแบบเป็นทางการนะครับ แค่จะมีการจองสิทธิ์เข้ามานะครับ รับโมเดลรถ Mercedes CLA คันเล็ก ๆ นะครับ มูลค่า 25,000 บาท อันเนี้ยเพื่อเอาไปเป็นส่วนลด 100,000 บาทในตอนที่รับรถจริงนะครับ ครั้งนี้เปิดให้ชมอย่างเป็นทางการ แต่ว่าตัวที่มาชมเนี่ยเป็นรถที่นำเข้าเข้ามา ส่วนคันที่เราขายจริงในประเทศไทย เราขายทั้งหมด 7 สีนะครับ ประกอบไทยทั้งหมดครับ เดี๋ยววันนี้อู๋พาไปดูคร่าวๆรอบคันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
คันนี้นะครับรถไฟฟ้า 100%ระยะทางวิ่งอยู่ที่ 792 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP สำหรับการชาร์จไฟ 10-80%นะครับ ใช้เวลาแค่ 22 นาทีนะครับ
และ DC ชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 320 กิโลวัตต์นะครับ ส่วน AC ชาร์จอยู่ที่ 22 กิโลวัตต์อาวครับ
ใช้เทคโนโลยี 800 โวลต์นะครับ และความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 85 กิโลวัตต์อาวครับ เปิดตัวขายในไทยครั้งแรกน่าจะส่งมอบได้ประมาณช่วงไตรมาส 3 ปีหน้านะครับ มีทั้งหมด 7 สีนะครับ มีสีเทา Alpine Grey นะครับ สีแดง คันนี้นะครับ ดำ น้ำเงิน บรอนซ์เงิน ขาว และสีเขียวมิ้นท์ครับ ภายในได้จอสกรีนยาวนะครับ พร้อมระบบปฏิบัติการ OS เวอร์ชันล่าสุดจาก Mercedes-Benz ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน AMG ครับ ภายในถูกตกแต่งด้วยสีขาวสลับสีดำครับ
จบไปแล้วนะครับกับคลิปรถบนบูธ Mercedes-Benz นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบไหมครับ ถ้าใครสนใจเข้างาน Motor Expo ปี 2025 นี้ติดต่ออูได้นะครับ ที่เบอร์โทรนี้หรือ Line นี้ได้เลยนะครับ หรือทักเพจหาอูได้ทุกช่องทางนะครับ แล้วพบกันนะครับ